Action
เบิ่งใน YouTube นะครับ
เบิ่งบ่เป็นแล้วแต่เบิ่งลูกแต่บ่เบิ่งบ่เป็นมันสิปวดตัวเบิ่ง
สวัสดีครับพี่น้องครับ พี่น้องที่อยู่ในช่อง YouTube ของโหน่ง วิชิตชัย Channel นะครับ มื้อนี้โหน่งก็ได้มีโอกาสมาขอนแก่นนะครับก็เลยได้ถ่ายคลิปมื้อเช้านี้พ่อพ่อเพิ่งตลกประถมเพิ่นเข้ามาหาตอนเช้าก็เลยได้ถ่ายคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งกัน แล้วก็ตอนบ่ายเอารถแห่ไปแล่นซื้อหมูกระทะ ก็ได้ถ่ายพี่น้องกันเบิ่งกันนะครับวันนี้ตกตอนแลงได้กินหมูกระทะแล้วครับพี่น้องทางพุ่น นี่ครับมาพี่น้อง กินหมูกระทะแล้วครับน้าต้อยน้าโจดอีแม่นะครับ น้องของแม่นะครับนี่
จ้า
อันนี้ก็ร้านน้อย มันบ่น้อยเลยนี่มันอ้วน
หญิง
นะครับแต่น้อยๆน้องก็อยู่น้ำเพิ่นนี่แหละครับน้าต้อยน้าโจดนี่แหละเป็นผู้เลี้ยงนี่แหละครับเนี่ย จูงแขนจูง ไปหาย่างเล่นอยู่บึงแล้ววันนี้ก็อยู่อีกกับสองคนนะครับ ที่ลืมบ่ได้ผู้เฒ่าสองเฒ่าสองตายาย นี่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  ยายเตียง กับตาติ้ว นี่ครับ เลี้ยงตั้งแต่ น้อยๆนี่อยู่ขอนแก่นอยู่บ้านบ้านตูมน้อยใหญ่
อืม
บ้านตูมปิดแมสก่อน
นี่แหละ
บ้านตูมริมบึง
อัน
อันนี้ก็อยู่น้ำพอง
พอสิได้ดีนะคะตายายแล้วพาไปร้องเพลงอยู่อันบ้าน
เออ ไม่ใช่
บ้านตูมโอ้บ้านนั่นในโบมเด้
บ้านดอนโบม ลองเพลงเทแรกอยู่ใส่อยู่บ้านดอนโบม
การ มันโบมนะอ้อยไปฝาก
เออ
มันนี่ฝากแล้วแล้วกะ
น้าอ้อยนี่เป็นพี่สาวของอีแม่เอ้ยน้องสาว
น้อง น้องสาว
เออ
บัดนี้จากอันจากบ้านนนบูมแล้วบัดนี้ไปหายายไปฝากรัตนศิลป์
ขี่รถซาเล้ง
ซาเล้งมีหยัง
ขี่รถซาเล้งไป
อันยายตาเอานั่นมาให้แน่มาหับแน่ไปเอานั่นอันนี้แน่
เออ
สมัยนั้น ก็จน ทนทุกข์ทรมานไปจนว่าได้ดีมากเท่าปานนี้ล่ะตลอดทอดฟังเลยล่ะ
อืม
เขาบ่ลืมตายายดอก
สองคนนี่ล่ะพาไป สมัครหมอลำ
ก่อนจะได้ดับได้ดี
ไปเข้าหมอลำกับรัตนศิลป์อินทราทยราชอยู่บ้านสะอาดอิหยังคือไห้วะนี่ โอ้ยสัมภาษณ์ซื่อๆก็ไห้
ภูมิใจจ้ะ
<laughs> เอา
เดี๋ยว
เดี๋ยวนี้ก็ปวดแข้งปวดขาบ่
ปวดนี่แล้วนี่ปวดนี่แล้วนี่คืนนี้นอนกับบ่ได้แม่ได้ลุกมากินยาแก้ปวด
อืม
อันนอนลงสิ
อืม
ลุกบ่ได้ด้วยมันคัดจาละจายังกันนี่บ่ได้แม่
อืม
เป็นนี่ยังอ่ะ
ตอนแรกว่าสิกลับมื้อนี้ ว่ามาฮอดมื้อคืนนี่ล่ะ ยามมื้อแลง ว่าเฮ็ดธุระเสร็จแล้ว โล่งอกโล่งใจสบายใจเบิดแล้ว ว่าสิกลับอีแม่เลยบอกว่า กินหมูกระทะนำแหน่ว่าซั่น ก็เลยขับรถแห่พู้นแหล้วมื้อนี้ไปซื้อหมูกระทะให้เลายิ่งใหญ่เนาะ <laughs> หมูกระทะมากินนี่ล่ะก็เลยโทรเอิ้นออกมากินนำ
อันนั้น
ก็ถือว่าเลี้ยงปีใหม่นำหั้นล่ะ
ยาตอนตอนไปขึ้นในเวทีอยู่บึงเนี่ย
เออ
เพิ่นมายายเด้บ้าน ยายจำได้ได้บ่ล่ะจำได้ว่าซั่นว่า
เออ
อัน
พี่ใหญ่สุริยาเนี่ยบ่
ยาย เออ ยายนั่นแหละอันยายว่าซั่นนั่นอันหลานชายมันคือดังแท้ซั่นโอ้ยแล้วแต่บุญแต่กรรมดอกล่ะ
ครับ ดังอิหยัง
ตอนนั้น อันนี้ล่ะดังมากชื่อเสียงดังล่ำใส
พี่น้องใน YouTube บ่รู้จักโหน่ง วิชิตชัยซ้ำสิมาดังอิหยัง
ตอนนั้น
อ๋อตอนนั้น
ตอนขึ้นเวทีอันไปแข่งแฮงอย่างอยู่บึงแหม เพิ่นเห็นกันเพิ่นก็เลยถามยายเพิ่นเด้
อืม
เอาละโอ้แล้วแต่บุญ
โอ้ตอนเป็นหมอลำอยู่
แม่นเพิ่นว่าโหน่งนี่ดังโหน่งนี่มีชื่อเสียงว่าซั่นว่า
ทุกมื้อนี้เบิดหวานแล้วเบิดยาแล้วบ่มีแล้วคาบหมอลำ
เออแล้วแต่บุญแต่กรรมดอก
มีแต่เฮ็ดงาน
แต่ว่า คิดเห็นเห็นบ่ อันเขาไล่ออกยายเขาไปหาเขา
อืม
เจ็บมันวางไหนอันมาล่ำอีหยังหมุดตีกินล่ำกินบ่อน ได้ขอผู้ใดกินดอกมันบอกฉันเอา
อืม
เบาบ่เบากินขอกินก็เฮ็ดจังได อันน้องนุ่งนี่เขาเฮ็ดอีหยังผิด
อืม
จังสิอยากให้เขาออก
อืม
ยายวาง เพิ่งอดทุกข์น้ำไปน้ำกันบ่ไปน้ำกันไปก็ตานี่ล่ะ
เออ ไป
เลยนั่น
บัดนี้ตาเฮ็ดอิหยังบัดนี้ ตาตัดหญ้า ตาก็ตัดหญ้า
นี่ นี่ผู้จ้าง
รับจ้างตัดหญ้า
นี่ผู้จ้างก็ได้ไป
พี่น้องอยู่อั่นมีบ้านอยู่แถวริมบึงหรือว่าอยู่ในขอนแก่นนี่ เอิ้นได้เด้อพี่น้องเด้อ ตาเรารับจ้างตัดหญ้ารถซาเล้งไปตัดหญ้าให้เรา ไปก็น้าต้อยเก้าปัก หมาพันปักครับ
ตัดตัดตัดเก่งนี่นะตัดได้ดีนะ
<laughs> เอาไว้บ่ อ้อ นี่ล่ะครับพี่น้อง อยู่ตั้งแต่น้อยๆพู้นล่ะตะกี้ก็มาอยู่กับยายอยู่ขอนแก่นนี่ล่ะก่อนก่อนสิกลับขึ้นไปอยู่สารคามน่ะเที่ยวไปเที่ยวมาเดี๋ยวนี้มาเป็นเด็กขอนแก่นแล้ว ลูกครึ่งลูกครึ่งเออ เอาปีใหม่ก็บ่มีหยังหลายบ่มีหยังให้ดอกมีแต่คำอวยพรนี่ล่ะสุขภาพแข็งแรงเด้อ เออตาทั้งตาทั้งยายทั้งหน้าทั้งอ่านั่นล่ะนะครับ
ให้ร่ำให้รวยเด้อสุขภาพแข็งแรงคือกัน
ให้ เพราะว่าสิบ่ให้ก็อดบ่ได้อีกล่ะ
คือทางใดตาม ร่ำให้รวย
อ่ามาให้ก่อน
ไปทางใดก็ให้ร่ำให้รวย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 
มีเงินบ่ ไหว มันมีเงินจักบาท มีเงินอยู่สองพัน เอา
โอ้ย
ให้คนละพันเด้อ
รวยเด้อสุขๆมันหมานที่หยังก็ให้ตลอดปลอดฟัง ให้
หอดมาเลย
ฮอด
หนึ่งสองสามสี่
หยังก็ให้ร่ำร่ำรวยรวย
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
คุณพระรักษา
พันพอดี อืม
คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครองเด้อ
เอาคนละพัน
รวยไปทางไหนให้ตลอดปลอดภัยฮอดบ้านฮอดรอง
แค่นั้นล่ะ
คิดถึงพ่อถึงแม่คิดฮอดตาฮอดยาย
อัน อ่าสองคนก็ไปเบิดแล้วเด้อนี่เด้อ เหลือเงินอยู่ยี่สิบบาทติดถุงนี่ล่ะพี่น้อง เอา จังไดก็ ฝากกดติดตามคลิปนี้ด้วยพี่น้องเด้อเบิ่งเราก็ได้
อันใดก็ดูแลตายายนี่เด้อฝากฟังไว้น้ำร้านนี่ล่ะชีวิตที่ว่าก็ได้
บอกแล้วสิให้ ไปแล้วครับพี่น้องครับขอบคุณที่เขาเบิ่งครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ <laughs>